สวัสดีครับนักเรียน พบกันอีกครั้งนะครับกับครูภาสกรแพงถิ่น นะครับวันนี้ครูจะมาสอน เรื่องเกี่ยวกับการขยายพันธุ์พืช ซึ่งอยู่ใน หน่วยที่ห้าของ รายวิชาการงานอาชีพ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม นะครับก่อนอื่น เราจะไปดูนะครับ ว่าการขยายพันธุ์พืชนะครับ มีผังสาระการเรียนรู้หรือเนื้อหาที่สำคัญอย่างไรบ้าง สำหรับเนื้อหาสาระ ในหน่วยการขยายพันธุ์พืชนี้ จะมีอยู่ทั้งหมดนะครับสามเรื่องหลักๆที่สำคัญด้วยกันที่เราต้องเรียนรู้นะครับก็คือ หน่วย ข้อที่หนึ่งนะครับความสำคัญของการขยายพันธุ์พืช ข้อที่สองนะครับข้อดีข้อเสียของการขยายพันธุ์พืชแบบอาศัยเพศ และข้อที่สามวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในการขยายพันธุ์พืช ก่อนอื่นนะครับเราจะไปดู ที่ไปที่มานะครับหรือว่าความสำคัญของการขยายพันธุ์พืชก่อน เราจะมาดูหัวข้อที่หนึ่งก่อนเลยนะครับความสำคัญของการขยายพันธุ์พืชนั้นนะครับมันมีที่ไปที่มาแบบไหน ความสำคัญของการขยายพันธุ์พืชนะครับเป็นวิธีที่นะครับทำให้ต้นพืชเพิ่มจำนวนและก็ดำรงนะครับสืบ สายพันธุ์ที่ดีเอาไว้ แล้วก็มันจะมีข้อสำคัญนะครับที่มีความสำคัญต่อหลายๆด้านด้วยกันนะครับ อย่างด้านที่หนึ่งนะครับเป็นความสำคัญด้านเกี่ยวกับ ความสำคัญต่อมนุษย์นะครับก็คือนะครับเราใช้พืชนะครับเป็นปัจจัยหลักในการดำรงชีวิตก็คือเป็นอาหารการกินหรือถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับเขาก็จะนำพืชนั้นนะครับมาทำเป็นที่อยู่อาศัยยารักษาโรครวมทั้งเครื่องนุ่งห่มหรือที่เราเคยเรียนรู้มานะครับเกี่ยวกับเรื่องปัจจัยสี่ ทีนี้ความสำคัญข้อที่สองนะครับก็คือความสำคัญต่อต้นพืชเอง นะครับอย่างที่เกิดมา ตั้งแต่ตอนแรกนะครับก็คือจะสามารถดำรงเผ่าพันธุ์หรือสืบสายพันธุ์ที่ดีของพืชนั้นเอาไว้ไม่ให้สูญพันธุ์ไปจากโลกนะครับความสำคัญอย่างต่อมาข้อที่สามก็คือสำคัญต่อสิ่งแวดล้อมนะครับความสำคัญต่อสิ่งแวดล้อมนี่ก็คือต้นไม้นะครับหรือว่าต้นพืชเนี้ยจะเป็นเหมือนกับปอดเอาไว้สำหรับฟอกอากาศจากอากาศเสียนะครับให้กลายเป็นอากาศหรือออกซิเจนนะครับที่บริสุทธิ์เอาไว้สำหรับให้กับพืชหรือสัตว์ ได้ดำรงชีวิต ความสำคัญอย่างต่อมาครับข้อที่สี่ก็คือความสำคัญต่อ ทรัพยากรธรรมชาตินะครับอย่างเช่น ที่ดินที่ว่างเปล่านะครับเราสามารถปลูกพืชเพื่อที่จะสร้างออกซิเจนให้กับอากาศได้ นะครับ ข้อต่อไปนะครับก็คือข้อที่ห้าความสำคัญต่อการ ความสำคัญต่ออาชีพนะครับความสำคัญต่ออาชีพนั้นนะครับก็คือจะมีการสร้างอาชีพจากการปลูกพืช หรือแม้แต่กระทั่งนะครับถ้าปลูกพืชแล้วได้ผลผลิตจำนวนเยอะ ก็จะสามารถตั้งโรงงานได้เอาไว้สำหรับแปรรูปผลผลิตทางการเกษตรนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับข้อที่หกความสำคัญต่อประเทศชาติ ความสำคัญต่อประเทศชาตินั้นนะครับเมืองไทยนะครับหรือประเทศไทยเนี่ยนะครับเป็นเมืองแห่งการเกษตรกรรมนะครับปีปีหนึ่งก็จะมีการส่งออกเกี่ยวกับสินค้าทางการเกษตรแล้วก็สร้างรายได้ให้กับประเทศนะครับอย่างเช่น ยางพารานะครับข้าวอ้อยหรือว่ามันสำปะหลัง นะครับนั่นก็เป็นความสำคัญของการขยายพันธุ์พืชนะครับทั้งหกข้อที่สำคัญสำคัญนะครับต่อไปนะครับเราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับการขยายพันธุ์พืชนะครับการขยายพันธุ์พืชนั้นแบ่งออกเป็นสองประเภทนะครับหลักๆนะครับใหญ่ๆดังนี้นะครับประเภทที่หนึ่ง คือการขยายพันธุ์พืชแบบอาศัยเพศนะครับการขยายพันธุ์พืชแบบอาศัยเพศนี้นะครับเป็นการขยายพันธุ์พืชนะครับด้วยการ ผสมเกสรแล้วเกิดเมล็ดนะครับแล้วก็จึงนำไปเพาะให้เกิดต้นพืชใหม่ การขยายพันธุ์พืชวิธีนี้นะครับอาจจะนิยมใช้กับพืชซึ่งเป็นพืชล้มลุกหรือพืชผักนะครับจะมีไม้ยืนต้นนะครับอีกไม่กี่ชนิดอีกกี่ประเภทนะครับที่สามารถขยายพันธุ์พืชด้วยวิธีนี้แล้วได้ผลดีนะครับมันก็จะมีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับสำหรับการขยายพันธุ์พืชแบบอาศัยเพศนี้นะครับจะมีข้อดีก็คือนะครับเราสามารถนะครับ เพิ่มผลผลิตได้จำนวนมากและนะครับ ผลผลิตที่ได้จากการขยายพันธุ์พืชแบบอาศัยเพศนี้ นะครับจะมีรากแก้วนะครับเอาไว้สำหรับยึดเกาะ นะครับเพื่อที่จะเพิ่มความแข็งแรงให้กับต้นพืชนะครับส่วนข้อเสียนั้นนะครับมันอาจจะเกิดการกลายพันธุ์ได้ง่าย นะครับทีนี้ไปดูการขยายพันธุ์พืชประเภทที่สองกันต่อไปเลยนะครับ ครับแล้วก็ข้อที่สองนะครับการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศนะครับการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศนี้นะครับก็คือการใช้ส่วนต่างๆนะครับของพืชตั้งแต่รากลำต้นกิ่งใบ นะครับหรือแม้แต่กระทั่งยอดแล้วก็ดอกนะครับนำมาขยายพันธุ์เพื่อให้ได้เกิดต้นพืชใหม่ซึ่งมีวิธีการนะครับที่นิยมทำกันอยู่ทั้งหมดห้าวิธีนะครับก็ได้แก่การปักชำการติดตาการตอนกิ่งการทาบกิ่งและก็การเสียบยอดนะครับต่อไปนะครับเราจะไปดูข้อดีข้อเสียนะครับของการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศนะครับ ข้อที่สองนะครับข้อดีและข้อเสียของการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศนะครับ เราจะไปดูแต่ละวิธีนะครับในการขยายพันธุ์พืชนั้นว่ามันมีข้อดีข้อเสียแบบไหนนะครับเริ่มจาก วิธีที่หนึ่งนะครับก็คือการปักชำนะครับในการปักชำนี้นะครับมีข้อดีก็คือจะได้ต้นพืชนะครับที่ตรงตามพันธุ์เดิมไม่ค่อยมีการกลายพันธุ์นะครับส่วนข้อเสีย ของการปักชำนี้ก็คือพืชที่จะนำไปปลูกได้นั้นนะครับอาจจะไม่มีรากแก้วสามารถโค่นล้มได้ง่าย นะครับวิธีที่สองนะครับก็คือวิธีการตอนกิ่งนะครับวิธีการตอนกิ่งนี้นะครับ มีข้อดีก็คือจะได้พันธุ์นะครับเหมือนกับต้นแม่พันธุ์ทุกประการ นะครับ แต่ก็จะมีข้อเสียเหมือนกันกับการปักชำนะครับก็คือพืชที่เราได้จะไม่มีรากแก้วนะครับหากเกิดการโค่นล้มนะครับเมื่อมีลมมีฝนมานะครับเพราะฉะนั้นนะครับสองวิธีนี้วิธีการปักชำกับวิธีการตอนกิ่งนะครับก็จะมีข้อดีข้อเสียคล้ายๆกัน นะครับไปดูวิธีการที่สามนะครับในการขยายพันธุ์พืชนะครับก็คือการทาบกิ่งนะครับในการทาบกิ่งนี้นะครับจะมีข้อดีก็คือสามารถทาบกิ่งได้หลายขนาดนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นกิ่งใหญ่กิ่งเล็กนะครับ ขอแค่เป็นสายพันธุ์เดียวกันนะครับเนื้อเยื่อเข้ากันได้นะครับก็สามารถทาบกิ่งได้เลยนะครับส่วนข้อเสียก็คือหากกิ่งที่เรานะครับหากทำการเฉือนนั้นแผลยังไม่หายดีไม่ติดสนิทนะครับอาจจะทำให้เกิดเชื้อโรคหรือเชื้อราเข้าไปทำลายเนื้อเยื่อของพืชได้ นะครับไปดูวิธีการต่อไปเลยนะครับวิธีการที่สี่นะครับก็คือการติดตานะครับการติดตานั้นมีข้อดีก็คือช่วยเปลี่ยนยอดของต้นพืชนะครับลักษณะที่ไม่ดีให้เป็นพันธุ์ที่ดีได้นะครับส่วนข้อเสียนั้นนะครับก็จะเป็นนะครับก็คือผู้ขยายพันธุ์นั้นจะต้องมีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษนะครับ วิธีสุดท้ายนะครับ สำหรับการขยายพันธุ์พืชแบบไม่อาศัยเพศก็คือวิธีการเสียบยอดนะครับวิธีการเสียบยอดนั้นนะครับก็จะมีข้อดีก็คือกิ่งพันธุ์เมื่อเจริญหรือว่าแผลสมานหายดีแล้วนั้นจะนะครับมีความแข็งแรงกว่าวิธีต่างๆที่ผ่านมานะครับส่วนข้อเสียนะครับต้องทำการเฉือนหรือผ่าต้นเพราะฉะนั้นนะครับเชื้อโรคนะครับถ้าเราดูแลไม่ดีก็จะเข้าไปสู่ต้นพืชของเราได้ง่าย หาวัสดุอุปกรณ์และเครื่องมือนะครับที่ใช้ในการขยายพันธุ์พืชนั้นนะครับก็จะมีอยู่ไม่กี่อย่างนะครับไม่ยุ่งยากนะครับก็จะมี อย่างแรกเลยก็ต้องต้องมีนะครับวัสดุเพาะชำนะครับวัสดุเพาะชำนี้ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับดินปลูกต่างๆเป็นพีทมอสนะครับเอาไว้สำหรับชำกิ่งพันธุ์หรือต้นพืชนะครับที่เราต้องการที่จะขยายพันธุ์นะครับอย่างต่อมาก็คือขุยมะพร้าวนะครับขุยมะพร้าวเนี่ยนะครับจะสามารถอุ้มน้ำแล้วก็เก็บน้ำได้ดี ในการขยายพันธุ์พืชจึงนิยมนะครับนำมาสำหรับการขยายพันธุ์พืชนะครับแล้วก็อย่างต่อมาเป็นฮอร์โมนเร่งรากครับฮอร์โมนเร่งรากนี้จะใช้นะครับเพื่อที่จะเร่งระยะเวลานะครับในการเจริญเติบโตของพืช ให้สามารถแทงรากเพื่อที่จะหาอาหารได้เร็วกว่าปกตินะครับอย่างอีกอย่างต่อมานะครับก็คือพลาสติกนะครับพลาสติกนี้นะครับจะทำหน้าที่นะครับ พันนะครับรอยแผลที่เราเฉือนที่เราตัดหรือคว้านนะครับของกิ่งพันธุ์นั้นออกเพื่อป้องกันไม่ให้อากาศนะครับหรือเชื้อโรคเข้าสู่กิ่งพันธุ์ของเราได้นะครับอย่างสุดท้ายนะครับก็คือถุงพลาสติกนะครับถุงพลาสติกก็จะทำหน้าที่คล้ายๆกับพลาสติกใสนะครับก็จะทำหน้าที่เก็บความชื้น เพื่อไม่ให้นะครับหากความชื้นนั้นระเหยออกไปในการขยายพันธุ์พืชของเรานะครับทีนี้ไปดูอุปกรณ์นะครับอุปกรณ์ที่ใช้ในการขยายพันธุ์พืชหรือว่าเครื่องมือนั้นนะครับ จะมีอยู่หลักๆด้วยกันนะครับสามอย่างด้วยกันนะครับได้แก่อย่างแรกเลยก็คือกรรไกรตัดกิ่งนะครับกรรไกรตัดกิ่งเนี่ยเอาไว้สำหรับตัดนะครับกิ่งที่เราต้องการขยายพันธุ์ขนาดเล็กนะครับ อย่างต่อมาก็คือเลื่อยตัดกิ่งนะครับเลื่อยตัดกิ่งนี้นะครับก็จะทำหน้าที่นะครับในการเลื่อยการตัดหากกิ่งพันธุ์ที่เราต้องการที่จะขยายนะครับเป็นกิ่งที่ใหญ่ขึ้นมาอีกนะครับ อีกอย่างต่อมานะครับก็คือมีดติดตาหรือว่ามีดตอนกิ่งนะครับมีดลักษณะนี้นะครับจะเป็นมีดที่ทำจากสแตนเลสไม่เป็นสนิมนะครับแล้วก็มีความโค้ง ที่ปลายมีดนะครับเพื่อที่จะเอาไว้ตัดเอาไว้คว้านนะครับหรือว่าผ่าเปลือกลอกเปลือกกิ่งพันธุ์ของเรานะครับเพื่อที่จะทำการขยายพันธุ์ต่อไปนะครับส่วน วิธีการนะครับในการขยายพันธุ์นะครับหรือวิธีการปฏิบัติในการขยายพันธุ์พืชนั้น เดี๋ยวเอาไว้ครูนะครับจะเอาไว้นำเสนอในคาบต่อไปนะครับส่วนในชั่วโมงนี้ นะครับหรือคาบนี้ ครูก็ ขอจบ การสอนเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ